เซอร์ไพรส์กินข้าวมันไก่อะไร
ข้าวมันไก่ทอดครับ
ไหนดูซิน่ากินไหม เออ เออลุยแบบไม่ต้องห่วงเลย อิ่มไหมเนี่ยจะอิ่มไหม
อืม
ไม่อิ่มก็ซื้อกินเองอะงานเนี้ย มันของยาย ข้าวมันไก่รวม กินก่อนนะ
หายไหนตายลูก หาย ใส่เชือกให้ตายก่อนนิดเดียว ชี้มาเด้อ
ฉีกแล้ว ใครหนอรักเราเท่าชีวัน
ไปนี่เฮ้ยแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
ใครหนอไปกันให้เราขี่คอ
ไปก่อน
ใครล่ะ
ใครล่ะ ป้าจรวดป้าจรวด ป้าจรวดที่เราขี่คอ
ไปเปล่า
ลูกจีนสร้อยมันรัดคอไหมพายดูก่อนสร้อยอย่างนี้ ขยับสร้อยมันไหมเดี๋ยวก็ลิ้นออกตายค่ะเวทีแห่งนี้ไม่มีพี่เลี้ยง คอยเสี่ยมสอน เวทีแห่งนี้ลูกจี๊ด ไปแล้วได้เวลา ได้เวลา ได้เวลา
ตามมาดูเลย
ดูทำ อุ้ยสามห้า สามห้าเอาห้าสิบเลยสามห้าแล้ว เออไปใกล้ประตูแน่แน่แน่
นี่ค่ะ แบบนี้เห็นแบบนี้ อ๋อเป็นลมเหมือนจะไม่สบายใช่ไหมล่ะแต่ว่าฟังเหตุผลกันก่อนว่าทำไมถึงเป็นลมขนาดนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้ค่ะที่มีคุณป้ากำลัง เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดระยองสาขาบ้านค่ายนะคะนี่แหละค่ะรีดเงินแลกกับการจัดตั้งเกาะถนนที่ดินแปลงละ สองพัน บาทรวมทุกแปลงแล้วมูลค่านับแสนบาทคือลักลอบทำมาหลายปีแล้วค่ะคุณผู้ชมพอเจอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบจับกุมเป็นลมเลยนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีการคุมตัวเจ้าพนักงานที่ดินคนนี้ไปสอบสวนดำเนินคดีค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้นะคะผู้ต้องหาตกเป็นจำเลยแบบนี้ก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ต้องฝากที่ศาลเขาจะมีคำพิพากษาจนถึงที่สุดนะคะว่าการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับเรื่องของการทำส่วนบุคคลไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับต้นสังกัดนะแต่ว่ายังไงก็ตามเรานำมารายงานให้ได้ทราบว่ามันมีการลักลอบทำแบบนี้แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มีการเหมือนกับได้รับข้อมูลมาจากสายตรวจวิทยุที่เราบอกอะถ้าเจอเรื่องของเด่นขอทางเนี่ยหนึ่งสามหกศูนย์แต่ว่าลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าทุจริตเนี่ยหนึ่งสองศูนย์หกของปปชแจ้งเข้าไปได้นะคะ
รูปตรงหัวตรงอะไร ระวังเข้าตา ตรงคางตรงอะไร ลูดลง เงยหน้าระวังเข้าตา
ไปเอาใครตัวมา
แล้วเอาสายยางนั่นข้างบนอีกหน่อยดิเออ ตัวนั่นไปก่อนเออ
ใครตัวมา
ไปเช็ดตัวไปรับ
แล้วไวมากกำลังหนาวอยู่
ไปรับเร็วๆ
มาขึ้นมา
ไปรับมา อุ้มมาพาย พี่อาบน้ำให้น้อง ไปหน้าบ้าน นู่นไปหน้าบ้าน ไปอีกโอ้โอ้ ลูกชีสไปเช็ดตัวยัง แล้วโอ้ยโอ้ย หอมหอมจริงๆเลยหอมจุงใบหอมจุงใบเกอหอมจุงใบหอมจุงใบ นั่งลงขยี้ ขยี้ขยี้
มาลงวางลงมา
เออปานขนมนมเนย ของเล่นเนาะตายดูมันดูพายดูเหยียบดูเธอพายเหยียบพี่จะลอยตีนเลยเธอพายทีนี้ดู โอ้
ไม่เอาผ้าเช็ดเท้ามาเนาะ
เอาอะไรยายกำลังถ่ายทำอยู่ เอ้ย เบาๆมังเออ เห็นตูเป็นตัวอะไร
เออเย็นสบายไหมเออ
เช็ดไม่นี่เลยจะเป่าแล้วเช็ดให้มันนี่ก่อน สายไม่ถึง ต้องเอาไปทำข้างใน ต้องต้องนี่เช็ดให้มันดีก่อนนะ เป่าเลยขนาดนั้นเอาผ้าไปลองสิ เอาลูกชิ้นเอ้ยเละหมดแล้วบ้าน โอ้ยหอมหอมหอมจุงเบยหอมจุงเบย หอมจุงเบย วางมันร้อนนะ นอน นอนให้ทำโอ้ นอนให้ทำสบาย ร้อนหรือเปล่า
พอตกนี่ลมเย็น
โอ้นอน แขนจะไม่แดง แม่แบบอกให้นับอาหารหมาครบสิบกระป๋องเปล่า ฝนหยุดแล้วโอ้ยหน้าต่าง ตกแรงด้วย โอ้ยอากาศสดชื่น จากฝนตก ฝนตกต้นไม้สดชื่นเลยนะ ได้น้ำฝน นะแตงโม อะไร อ๋อ เมฆยังดำอยู่เลยนะ วันนี้ฝนตก กระโดดในบ้านวันนี้วันที่สามแล้วผอมไม่ผอมดูเอากางเกงใส่ไม่ได้ ต้องใส่กางเกงในกระโดด ผอมไม่ผอมดูเอา เรื่องจริงนะไม่ใช่อิงนิยายไม่ไม่ อืมกระโดดเก่งเนี่ย เท่าไหร่แล้วอ่ะ อืม
อันอันนี้ทั้งหมดเนี้ยไม่นับนะ
เหรอ
แค่ซ้อมเฉย โอ๊ยเฮ้ย
อืมผอม ผอมจนกางเกงหลุดอ่ะคิดดู โอ้ย ไส้อะไรวะนี่หมูแดง แม่ผอมไม่ผอมก็ดู ใช้ใช้ปลายใช้ปลาย ปลายเท้าอ่ะ ปลารส สับปะรดหวานหวาน งานสับปะรดเมื่อคืน ฝนหยุดยัง เอาไปเก็บ ชิ้น ไม่มาเก็บดีๆ แล้วก็อะไร แม่เพสั่งอะไร ชิ้นอือหือ ลูกชิ้นมันเคี่ยว ลูกชิ้นมันเคี่ยวลูกชิ้นฟัดฟัดปิ้งสู้ฟัด มายายขอมา ขอหน่อยขอหน่อยครับ ขอหน่อยครับไหนยายขอหน่อยนี่ ขอหน่อยครับขอตุ๊กตาหน่อยครับ ขอน้องหน่อยครับอุ้ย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  อือหืออือหื อือหืออือหือ เซอร์ไพรส์ ชอบเรียกไอ้ลูกชิ้นว่าเซอร์ไพรส์ชอบเรียก เซอร์ไพรส์ว่าลูกชิ้นสลับชื่อกันเหรอ สลับชื่อดีกว่าพี่เซอร์ไพรส์ขอลูกชิ้นเป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่า ดีกว่าครับแม่เพสั่งดูอาหารมาให้เต็มเลย โอ้ย งั้น จะกินอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อร่อยเกิน เบาๆบ้างก็ได้ความอร่อยอ่ะ ดูแลสุขภาพบ้างนะ ยายก็ไม่แปลกใจหรอกที่อ้วน รักษาสภาพเดิม บ้างก็ได้นะเซอร์ไพรส์โอ้กินใหญ่เลยสงสัยจะอร่อย ออกกำลังกายแล้วก็มากิน จัดเต็ม ออกกำลังกายอีก ก็ยังไม่ผอม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอากินไปกินให้อิ่มไปเลยวันนี้จัดเต็ม พรุ่งนี้ค่อยลดเนาะพรุ่งนี้ไปเรื่อยๆ วันนี้ก็กินให้อิ่มนอนให้หลับ จะได้นอนหลับสบายบายบาย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ